สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ล้างคุกตั้งแท่นกฎหมายรอทักษิณเช็คข้อมูลก่อนเหยียบไทย ถึงวันนี้เส้นทางการเมืองของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคงไม่สดใสเหมือนช่วงแรกๆทำให้ดีลรักกับเพื่อไทยกับอีก7พรรคต้องย้ำด้วยคำพูดผ่านสื่อบ่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าเป็นเพียงการสร้างภาพยื้อกระแสด้อมส้มไม่ให้ฟาดงวงฟาดงารายวัน มีการมองข้ามช็อตไปว่าเพื่อไทยจะกลายเป็นแกนนำในเกมการเมืองหลังจากพิธาถูกปิดจ็อบไปด้วยขบวนการเปิดแผลหุ้นไอทีวี จะด้วยสมการจับมือกับก้าวไกลเหมือนเดิมหรือดีลข้ามฝั่งขั้วฝั่งสีน้ำเงินแต่เพื่อไทยก็จะกลายเป็นพรรคที่มีอำนาจต่อรองมากขึ้น ไม่มีจังหวะไหนที่ดีไปกว่านี้สำหรับทักษิณชินวัตรในการเดินทางกลับประเทศไทยตามที่ได้ประกาศไว้ครั้งล่าสุดว่าพร้อมใช้ชีวิตบั้นปลายในการเลี้ยงหลาน หลังจากที่ผ่านมาคนในเครือข่ายชินวัตรและพรรคเพื่อไทยได้เตรียมปูทางระดับโครงสร้างพื้นฐานไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อกลับมาติดคุก ที่เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดคือการตั้งแท่น House Arrest ของสมศักดิ์เทพสุทินอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่เคยเล่าแนวคิดควบคุมตัวนักโทษที่ไหนก็ได้โดยไม่จำเป็นต้องไปที่เรือนจำโดยประกาศให้สถานที่ควบคุมนั้นเสมือนเป็นเรือนจำเมื่อย้อนไปดูนโยบาย House Arrest ก็พบว่าก่อกำเนิดตั้งแต่แก้ไขพรบราชทัณฑ์ตั้งแต่ปี 2560 และมีการออกกฎกระทรวงหลายฉบับในปี 63 โดยเฉพาะกฎกระทรวงเรื่องกำหนดสถานที่คุมขังลงนามโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 63 ประกาศราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 12 ตุลาคม 63 ถือว่ามีผลบังคับใช้แต่รัฐบาลปัจจุบันยังไม่ได้เริ่มประเดิมใช้โดยกำหนดนิยามสถานที่คุมขังว่าเป็นสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำซึ่งเป็นสถานที่ของทางราชการหรือเป็นเอกชนที่เจ้าของหรือผู้ปกครองดูแลรักษาสถานที่ อนุญาตหรือยินยอมเป็นหนังสือให้ใช้ประโยชน์ในการควบคุมผู้ต้องขัง ส่วนที่มีการกำหนดสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำนั้นใช้สำหรับผู้ต้องโทษระยะสั้น ผู้ใกล้จะพ้นโทษผู้ป่วยแต่ไม่ใช่นักโทษเข้าใหม่แต่อย่างใดนายสมศักดิ์กล่าวไว้เมื่อวันที่ 31 มีนาคม ปี 66 โดยมีรายงานว่าการจะนำกฎกระทรวงมาใช้ได้ต้องส่งเรื่องให้รัฐบาลอนุมัติ และที่สำคัญคือต้องผ่านกระบวนการพิจารณาของศาลด้วย ซึ่งนั่นเท่ากับว่าทักษิณต้องกลับมาถูกคุมขังที่เรือนจำก่อนอยู่ดี ท่ามกลางกระแสข่าวว่ามีการเรียโนเวทเรือนจำอย่างคึกคักซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นไปตามวงรอบหรือมีการเตรียมรับนายใหญ่ที่จะกลับมาในอนาคต ที่สำคัญคือการวางไทม์ไลน์ในพรรคที่ปิดกันให้แซดถึงสูตรกลับเดือน 7 จัดตั้งรัฐบาลเดือน 8 วางตัวรัฐมนตรียุติธรรมเป็นชื่อพันตำรวจโททวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติซึ่งเป็นคนที่น้องสาวไว้ใจอีกทั้งเป็นคนที่บ้านจันทร์สั่งได้ หรือแม้กระทั่งการวางแผนในการมาปักหลักอยู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วใช้เที่ยวบินพาณิชย์กลับประเทศไทยโดยไม่ได้มีการประกาศวันที่จะกลับเป็นช่วงเวลายาวๆ แต่กระนั้นข่าวกรองเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงที่ชินวัตรเองก็เคยเจอข่าวลวงข่าวหลอกจากบรรดานอมินีที่เชื่อว่ามีน้ำหนักจะเคลียร์ได้แต่ในที่สุดก็ล้มทุกดีลจนทำให้ทักษิณต้องอยู่ต่างแดนถึง 17 ปี ห่วงเวลานี้ก็มีเดิมพันสูงและน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่นั่นก็ใช่ว่าการกลับมาอยู่ประเทศไทยขณะนี้สถานการณ์การเมืองจะราบรื่นเพราะบริบททางการเมืองในขณะนี้เปลี่ยนไปจากเดิมมาก กล่าวคือทักษิณไม่ใช่ตัวละครที่เป็นขวัญใจมวลชนอีกต่อไป ดุลความนิยมเปลี่ยนไปอยู่ที่พรรคก้าวไกลและคนรุ่นใหม่ ที่หวังเห็นการเปลี่ยนแปลงล้มระบบและแนวคิดนิยมแบบซูเอียเกี้ยเซีย การเดินเกมของพรรคเพื่อไทยจึงเหมือนเป็นการทำเพื่อคนคนเดียวไม่ใช่ส่วนรวมซึ่งเป็นเรื่องที่ทักษิณที่เล่นกับการตลาดมาตลอดย่อมรู้ดีว่าการยืนอยู่คนละฟากกับก้าวไกลมีความเสี่ยงสูง และอาจถูกกระแสเกลียดชังจากที่เคยเจอเมื่อยุคเสื้อเหลืองเฟื่องฟู การเข้าสู่อำนาจของพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำยังต้องเจอกับวิบากกรรมนานับประการ โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศตลาดเงินตลาดทุนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายรัฐสวัสดิการ การทุบนายทุนของพรรคก้าวไกลการจะมารับหน้าเสือร่วมเป็นรัฐบาลจัดการก็ยิ่งยาก เพราะฝ่ายตัวเองก็มีทุนระดับอภิมหากาฬจับมืออยู่ด้วย ที่สำคัญคือความเป็นครอบครัวชินวัตรที่วันนี้ยังมีชื่อคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรเป็นมารดาของลูกๆทั้ง3คน โดยหนึ่งในนั้นเป็นแคนดิเดตนายกคู่เทียบกับพิธาอยู่ด้วย จึงไม่แปลกที่ต้องห่วงอนาคตของบุตรสาว ที่ต้องมารับกับสถานการณ์ประเทศที่ไม่แน่นอนมีความเสี่ยงเกินไปที่จะมานั่งเก้าอี้นายกในช่วงนี้ และหากเกิดอุบัติเหตุเหนือความคาดหมายส่งผลให้มีการเผชิญหน้ากันอีกครั้งก็ไม่คุ้มที่ต้องมาอยู่ในสภาวะการเช่นนี้ จึงเป็นที่มาของเสียงค้านให้ทักษิณดูให้ดีเช็คให้แม่นยำอย่าเพิ่งใจร้อนกลับมาช่วงเดือน 7ตามที่มีการยืนยันจากคนในครอบครัวที่ไม่เห็นด้วย เพราะมองเห็นอะไรบางอย่างที่ยังสุ่มเสี่ยง อาจต้องมีการปรับขยายเวลาเล็กน้อยเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลลงตัวเพราะการเมืองคงต้องดูวันต่อวัน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ